ขอโอกาสนะถาม นะ อืมเวลาจะยกรับประเคนนะครับรับประเคน นะ ต้องยกขนาดไหน นะ ยกขนาดไหนจึงจะชื่อว่าเป็นอันรับประเคนยกขนาดแมวรอดได้ หรือยกนิดเดียว นะครับ นะ หรือไม่ต้องยก หรือไม่ต้องยกนะครับอ้าว ของวางอยู่เต็มโต๊ะ นะ โยมเอามือแตะพระเอามือแตะอย่างนี้ได้ไหม นะครับ หรือต้องยกขนาดไหนยกแบบให้ แมวรอดได้จึงใช้ได้ นะครับ เพราะว่าการรับประเคนนั้นเนี่ย นะ คนที่จะนะผู้ที่จะรับประเคนนะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นเทวดาได้อยู่ นะของนั้นก็ต้องมีประมาณ ปานกลาง นะแล้วก็ต้องอยู่ในหัตถบาทนะหัตถบาทก็คือลักษณะประมาณ สองศอกครึ่ง นะครับแล้วก็ ฮะ นะครับสาม นะ ก็ต้องมีการน้อมเข้าเอ้ยสี่ต้องมีการน้อมเข้าไปนะครับนะน้อมเข้าไป ห้า นะผู้รับก็รับด้วยกายหรือด้วยวาจา นะ อ่าเออโทษทีนะรับเนื่องโดยกายของเนื่องโดยกายนะครับท่านอาจารย์ บอกกายหรือวาจามันผิดนะเนี่ย นะนับด้วยกายกับของเนื่องด้วย กายนะคนจะให้เนี่ยก็ให้โดยการ กายของเนื่องด้วยกายหรือว่าโยนให้ได้อยู่นะ แต่คนรับต้องรับด้วย กายหรือของเนื่องด้วย กาย คราวนี้ลองมาดูลักษณะก่อน นะ เขาบอกว่าผู้ที่จะถวายรู้แล้วนะเป็นคนเป็นสัตว์เทวดาได้ ของที่จะยกถวายนั้นต้องเป็นของที่มีน้ำหนักประมาณคนปานกลางยกได้คนไหนชื่อเป็นคนปานกลางครับ นะในยุคสมัยแต่แต่ยุคสมัยไม่เหมือนกันนะเอาเป็นว่านะ คนปัจจุบันปัจจุบันน่ะคนธรรมดาของเราเนี่ยนะไม่ต้องเป็นนักกล้ามนักมวยนักอะไรแบบพิเศษนะเป็นคนธรรมดาเนี่ยปานกลางสามารถที่จะยกขึ้นไหว นะ เราต้องดูก่อนเพราะนี้มีโยมมาถามเหมือนกันนะครับเรื่องนี้ดีนะ โยมเอาของมาวางไว้หม้อเบ้อเร่อเลย ยก อ่าโยมโยมจะถวายได้ไหมพระคุณเจ้ามารับประเคนหน่อยเอา นะเราก็ต้องมาดูสังเกตได้ไม่ได้นะเรื่องคำถามนี้ดีนะครับนะ ถ้ามันยกไหวไหมคนธรรมดายกไหวไหมหรือต้องนะถ้าเกิดคนธรรมดายกไหว นะ เวลาจะถวาย ของนั้นถึงแม้จะคนสามสี่คนมาช่วยกันยกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะของนั้นคนธรรมดาพอยกได้ นะ แล้วเขาอยู่ในหัตถบาทไหม นะ อยู่ในหัตถบาทเอาเป็นง่ายๆเอานะหัตถบาทเนี่ยจะมีทั้งหมดสามอย่างนะครับ หัตถบาทในการรับประเคนเนี่ยจะเน้นสองศอกครึ่ง หนึ่งศอกหนึ่งศอกสองศอกแล้วก็อีกครึ่งศอกนะครับสองศอกครึ่ง แต่ถ้าเป็นหัตถบาทในการทำ สังฆกรรมท่านเอาศอกครึ่ง ศอกครึ่งเลยนะจากวัดจากตัวถึงตัวนะครับศอกครึ่ง แต่ถ้าเกิดนะเป็นหัตถบาทเวลาที่เราออกไปอยู่ประพฤติวัดปริวาสนอกวัดนะครับการไปอยู่ ปริวาสนอกวัดแบบเก็บวัดต้องต้องเข้าใจด้วยนะครับนะ ภิกษุที่จะถือว่าเป็นอยู่ กับเรานอกวัดเพราะนั้นบางทีมันจะมีการไป ประพฤติปริวาสจัดปริวาสที่มันไม่อยู่ในเขตอุปจาระสีมาของวัด นะครับบางทีเขาก็เอาเอาป่าเนี่ยเลยนะเป็นที่ประพฤติปริวาสไปนะ หรือ เช้าเช้าออกไปประพฤติปริวาสกันนอกวัด พวกนะอาจารย์ปกนะปกตตะอาจารย์คำเนี่ย จะอยู่ในระยะไหน ที่ ภิกษุผู้ประพฤติปริวาสหรือมานัต สามารถที่จะกำหนดว่า นะมีอยู่แล้วก็ ประพฤติวัดปริวาสได้ต้องอยู่ในอยู่ในระยะประมาณสิบสองศอกนะครับ ระยะสิบสองศอกอันนี้ก็คือนะมีการพูดถึงหัตถบาทไปอันนี้หัตถบาทนี้ยาวไปหน่อยนะ สิบสองศอก สิบสองศอกประมาณหกเมตรเอา เอาเป็นง่ายๆนะเอานะออกไปพื้นข้างนอกกับอาจารย์อยู่ไปบนเตียงเลยนะผมก็อยู่กันเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยผมก็จะบอกนะองค์หนึ่งว่านำอีกองค์หนึ่งก็ว่าตามถ้ามันเกินสิบสองศอกเป็นอันบอกไหมครับ ก็บอกก็ได้ยินอยู่นะ แต่ว่า มันไม่ได้เขตของการประพฤติปริวาสการประพฤติปริวาสจะมีสองแบบแบบในวัดกับนอกวัดนะครับ นะปริวาสกับนอกวัดต่อไปที่นี่นะครับจะเปิดอนุเคราะห์เรื่องการอยู่ปริวาส นะภิกษุรูปใด นะมีความประสงค์ที่จะอยู่ปริวาส นะ นะเมื่อตัวเองได้ต้องอาบัตินะครับนะ ที่นี่จะเปิดอนุเคราะห์ให้แล้วก็ให้ความรู้นะ บางที มันรู้น้อยพลอยรำคาญนะ รู้มากจะยากนานไม่ต้องคิดงี้นะครับยิ่งรู้ก็ยิ่งดีเพราะศาสนาของพระผู้มีพระเจ้ามันเป็นเรื่องของการ ความรู้และความเข้าใจเมื่อออกได้ถูกต้องนะเราก็พ้นจาก อาบัติได้จริงเป็นผู้บริสุทธิ์จากอาบัติได้จริงเราก็ไม่เป็นอันตรายที่กระทำนะครับ คราวนี้หัตถบาทจะมีสามอย่างนะครับถ้าอยู่ในเรื่องการรับประเคนมีสองศอก ครึ่ง ถ้าเกิด ในเรื่องของการ ทำสังฆกรรมศอกครึ่งสังฆกรรมนั่งข้างๆกันนะครับเวลาปูสนะกับปูศอกครึ่งก็ใช้ได้เลยนะครับนะ บางทีเราจะกังวลกังวลว่าเวลาทำปฏิโมกข์มันจะไม่ได้หัตถบาทท่านเข้ามาใกล้ๆท่านเข้ามาใกล้ๆบางองค์ก็ ไม่ลืมซักจีวรนะครับกินชุนเลยพระเถระก็โอ้ นะหรือบางทีท่านก็เป็นพระเถระเองแต่พระผู้น้อยก็ผมไม่อยากเข้าไปใกล้อาจารย์เลยอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ วัดจากข้างออกไปนะครับศอกครึ่งนะครับสาได้ได้เลยนะครับนะอยู่ในระยะนั้น นะแต่ถ้าเป็นหัตถบาทประเภทที่สามนะคือออกไปอยู่นอกวัด ไอ้ประพฤติปริวาสนอกวัดนะครับนะ ให้อยู่ในระยะ สิบสองศอกนะครับระยะสิบสองศอก ครับ สิบสองศอกหกเมตรคราวนี้ มันจะมีเรื่องการน้อมด้วยนะ น้อม การน้อมคืออภิหรติต้องมีการน้อมเข้าไป แต่เฉยๆของมันไม่น้อมนะครับของมันอยู่กับที่นะ ภิกษุผู้รับก็รับด้วยกายหรือของเนื่องด้วยกายเพราะฉะนั้น ถามว่าไปแตะเฉยๆได้ไหม มันไม่มีการน้อมของ เหมือนภิกษุเหมือนโยมเอาไปถึงเสร็จปุ๊บก็ยืนอยู่เฉยๆอ้าวพระไม่หยิบเอานะเขาไม่มีการน้อมมาให้เลยอย่างนี้ก็ การรับประเคนก็ไม่ครบองค์นะครับต้องมีการน้อมเข้าไปนิดนึง มันมันอ่ามันไม่ได้เกี่ยวกับการยื่นหน้า มันเกี่ยวกับการยื่น ยื่นของหรือบางทีไม่ได้เกี่ยวกับการยื่นไปข้างหน้าอย่างเดียวการยกขึ้นมาในแนวตรงๆแบบนี้หรือเอียงเข้ามาหน่อยๆก็ถือว่าเป็นการ น้อมเหมือนกัน ไอ้การให้แบบนั้นเป็นการได้ให้ด้วยความเคารพนะทำให้กิริยาอาการมาแลดูหน้า นะเลื่อมใสสำหรับผู้ให้และมีลักษณะของนิวาตะมงคลนะเป็นคนอ่อนน้อมนะครับ อย่างนี้ก็ถือว่าได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ คราวนี้พอมาดูมาดูถึงในเรื่องของว่าการ รับประเคนเนี่ย นะต้องยกขนาดไหน ก็ถ้าเกิดเป็นเป็นของหนักมากนะครับแค่ ยกขึ้นมาแบบนี้ก็ไม่ต้องยกถึงหลุดพื้นนะนะ ยกเอียงขึ้นมาสักมุมใดมุมหนึ่งก็ถือว่าเป็นการยกนะครับเป็นของหนักมากนะแต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ของหนักมากนะเราก็ยกขึ้นมาจะยกขึ้นมาเซนสองเซนหรือสามเซนนะเป็นนิ้วนะหรือยกมาเป็นศอกก็ถือว่าเป็นอันยกหมดนะครับนะ แต่ว่าการแตะๆนะการแตะๆบางทีมันก็สะดวกดีเนาะแต่มันจะขาดอีกอันหนึ่งก็คือขาดถึงเรื่องการ นะยกน้อมเข้าไปใช่ไหมครับนะอันนี้ก็ เราไม่แตะเฉยๆ นะ ไม่แตะเฉยๆก็ นะยกหน่อยก็ดีนะครับ